สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเติมเงินสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ขั้นแรกเลือกแอปเป๋าตังค่ะ จากนั้นให้ดูที่แถบสีเขียว สังเกตจะมีคำว่าเติมเงินเข้า G-Wallet ค่ะ ให้กดเข้าไปค่ะ จะขึ้นช่องทางการเติมเงินเป็นแอปธนาคารต่างๆ ให้เราดูว่าเรามีแอปธนาคารอะไรอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว อย่างเช่นวันนี้เรามีแอปธนาคารกสิกรไทยนะคะ เลือกเข้าไปค่ะ จะขึ้นให้เลือกช่องทางการเติมเงิน ให้เลือกคำว่าแอป K Plus อีกครั้งหนึ่งค่ะ จะขึ้น ไอ ดี เป็นเลขสำหรับเติมเงินผ่านธนาคารนะคะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถจดเลขนี้เพื่อไว้ให้คนอื่นเติมให้เราก็ได้ค่ะ เลขนี้จะคล้ายๆกับบัญชีธนาคารค่ะ หรือสำหรับคนที่จะเติมผ่านแอปสามารถกดคัดลอกไปได้เลยค่ะ เมื่อคัดลอกแล้วนะคะ ให้เลือกด้านล่างสุดจะมีคำว่าเปิดแอปเพื่อเติมเงิน เมื่อกดเข้าไปแอปธนาคารกสิกรแล้ว ให้เลือกด้านล่างสุดคำว่าธุรกรรมค่ะ ให้ใส่รหัสหรือสแกนนิ้วเข้าไปนะคะ เพื่อเข้าระบบ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้ว ให้ดูคำว่าเติมเงินนะคะ จะมีสัญลักษณ์ลูกศรลงแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเลือกคำว่าโอนเงินนะคะ เติมเงินเท่านั้นค่ะ กดเข้าไป จะขึ้นเป็นหน้าตาเพื่อให้เราเติมเงินแบบนี้ ให้ดูด้านล่างจะมีคำว่า e-wallet สำหรับลุงลุงป้าป้านะคะ ให้ดูสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี้และมีคำภาษาอังกฤษตัว e แล้วก็ wallet ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้ว ให้มองมาด้านล่างนะคะ จะเจอคำว่าพร้อมเพย์ e-wallet เป็นสัญลักษณ์เดิมเลยค่ะ สังเกตที่สัญลักษณ์เดิมนะคะ และกดเข้าไปค่ะ จากนั้นจะลิงก์มาที่หน้าเติมเงินนะคะ สังเกตคำว่ากรอกหมายเลข e-wallet ให้เรากรอกหมายเลขจากที่เราจดเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะ หรือสำหรับคนที่คัดลอกไว้แล้ว ให้กดค้างค่ะ จะขึ้นคำว่าวาง กดวาง จะมี ไอ ดี ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พิมพ์จำนวนเงินที่เราต้องการนะคะ เช่นพิมพ์ สิบ บาท แล้วกดตกลงค่ะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะว่าจำนวนเงินตรงกับที่เราต้องการจะเติมไหม เมื่อเราโอเคแล้วให้กดต่อไปค่ะ จะขึ้นให้เรายืนยันการเติมเงินค่ะ ด้านล่างสัญลักษณ์ถูกคำว่ายืนยัน และใส่รหัสผ่านของแอปกสิกรค่ะ ระบบจะขึ้นยืนยันการทำรายการสำเร็จนะคะ จากนั้นให้เราไปเช็คในแอปเป๋าตังมีเงินเข้าหรือยังค่ะ ดูที่หน้าแรกนะคะ ตอนแรกมีเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วค่ะ เป็นอันว่าการเติมเงินเข้า G-Wallet สำเร็จค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะสอนวิธีใช้งานสแกนจ่าย เพื่อนๆสามารถติดตามวิธีใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ